โอเคเดี๋ยวเราเดินไปดู สระว่ายน้ำก่อน สวยไหม สวย ครับ ห้อง21ครับ
แจ้งจำนวนได้เลยค่ะ
3
เรียบร้อยค่ะ
ครับ โอเคเดี๋ยวเราก็ไปเล่นน้ำกัน จะเล่นน้ำก็ต้องใช้คีย์การ์ดนะ สแกน เพราะว่าสวนน้ำที่นี่แบบล่องแก่งได้อะแบบใหญ่มากล่องแก่งได้ ไหนเปล่า ไหนเปล่า เฮ้ยเคลื่อนได้ด้วย กลัวกลัวกลัว กลัวกลัว นี่ก็มีเป็นที่ขายอาหาร อ๋อนี่ก็ขายเป็นยำ ป๊อปคอร์นอันนี้ก็น้ำเป็นสมูทตี้แล้วก็เป็นพวกของทอดนี่ไงมาม่า เดินขึ้นไปดูก่อนคืออะไร อันนี้สวนน้ำแน่นอน นี่ก็หาโต๊ะนั่งก่อน ลงเล่นน้ำนี่แหละ อันนี้ก็เป็นแบบทะเลเทียมน่าจะมีคลื่นอยู่แหละเดี๋ยวตอนนี้ก็ยังไม่ทำ นี่ก็เป็นสวนน้ำเด็ก เล่นนี้ป่ะเล่นนี้ป่ะ ไปเข้าเลย ไปวิ่งเลย เข้าเลย นี่สไลเดอร์เด็ก นี่น้องแก่งน้องแก่ง
เอานี่มาเนี่ย
นี่นะของพี่เอาของพี่เขาเปล่า
ไป bye bye เธอไปคนเดียวเลย ฉันปล่อยเธอแล้วนะ bye bye
เนี่ยทำแบบหินลอยได้ เหมือนอยู่บนอาวกาศ ลองไปแล้วลองไปแล้ว ไปไปไปบอย ไปพายเรือไปพายเรือไปเร็ว น้ำตก น้ำตก เราจะเข้าน้ำตกกันแล้ว อ๋อนี่เราก็เข้ามาอยู่ใน อุโมงค์ เราเข้าในอุโมงค์หิน อุโมงค์หินแกรนด์แคนยอน เราลอดอุโมงค์มาแล้วผ่านน้ำตกน้อย เดี๋ยวผ่านซอกหิน เอาไปลุยไป เจอผู้ร่วมชะตากรรมสองคน ผ่านสไลเดอร์ โอ้ ลองมาตรงนี้ มีทางสามแยกให้ไป ผู้ร่วมชะตากรรม ห้อยเป็นแมวเลย ไปทางไหนไปทางไหนไปทางนู้นไปทางนู้นนู้นไปแมงมุมนู้นแมงมุม โอ้ยเราจะถึงแมงมุมแล้วโอ้ยแมงมุมปีศาจ โอ้ยแมงมุมปล่อยใยใส่ แมงมุมปีศาจ ถึงตัวอะไรอีกแล้ว เอ้ยตัวอะไร เอ้ยถึงแมงสาบ แมงสาบปีศาจ โอ้ยแมงสาบปีศาจแมงสาบปีศาจมาได้ เฮ้ยกลัวแมงสาบเปล่า เอ้ยมันปล่อยฉี่ใส่แมงสาบปีศาจเมื่อกี้ เอ้ยเจออะไรอีกข้างหน้าข้างหน้ามีอะไรให้เจออีก มีอะไร น้ำพุ น้ำพุ เอ้น้ำพุ น้ำพุ น้ำพุตีลังกา อ๋อเราเจออะไรอีกแล้วเจอน้ำพุน้อยเมื่อกี้เจอน้ำพุใหญ่ไปเรือล่มเลย เอ้ยเจอตรงนี้แล้วสามแยก เจอสามแยกไปทางไหนดี ไปทางไหนดีไปทางไหนขวาซ้าย ซ้ายขวา อ่ะ ไปทางนี้อ่ะ ลอยกรรมอีก3คนลอยไปทางนู้น1คน มาทางนี้2คน เทกระจาดไป1นี่ก็ผ่านสวนเด็กเล่น ต้นไม้ปีศาจ มีคนบอกมีสัตว์ประหลาดอยู่ในถ้ำ มีคนว่ายน้ำไปสู้กับสัตว์ประหลาดก่อนแล้ว โอ้ยผ่านหมอกโอ้ยหมอกหายใจไม่ออก ผ่านหมอกผ่านหมอกมาได้แล้วโอ้ยผ่านหมอกมาได้แล้ว โอ้ยอันนี้เราจะ เข้าไปสู้กับปีศาจในน้ำตกอ๋อน้ำตก อ๋อทางโน้นแอ่งน้ำตก แอ่งน้ำตกน้อยเราไม่ไป ใช่เปล่าน้ำตกเปล่า เอาไหนไปทางไหน ไปทางนี้อ่ะ ผ่านน้ำตกมาเห็นท้องฟ้าและแสงแดดในภูเขาในอวกาศ ผ่านแสงสุริยะ ก็ได้สละเรือไปแล้ว บอกเลยล่องแก่งสนุกมากโคตรสนุกเลย มีหลายด่านให้ล่องไปเรื่อยๆโคตรสนุกเลย